โอเคค่ะ กลับมาอยู่กับแป๊กกี้เช่นเคยนะคะ และเกมรักต้องห้ามสำหรับครั้งนี้ก็เป็นบทที่ 13 แล้วผ่านมาครึ่งเรื่องแล้วนะคะ เพราะว่าทั้งหมดสำหรับ เนื้อเรื่องที่ 1 ของเคสเกะเนี่ยจะจบลงที่บทที่ 26 หรือ 27 นี่แหละนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะดำเนินมาถึงบทที่ 13 ซึ่งเป็นกลางเรื่องแล้วนะคะ ก็มาดูกันต่อกับแป๊กกี้นะว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงนะคะ โอเคดำเนินเนื้อเรื่องเลย สัมผัสหน้าจอค่ะ หลังจากวันของการแข่งขันเปียโน ฉันกลับไปที่ร้านดอกไม้เพื่อทำงานพาร์ทไทม์ ความเจ็บของมือขวาของฉันหายไปหมดแล้ว แต่มันก็แค่ยังแดงๆอยู่ ความเจ็บนี้มันมาได้ยังไงนะ แป๊กกี้ ค่ะ เธอฝันกลางวันอะไรของเธอเนี่ย เปลี่ยนน้ำในถังดอกไม้ป๊อปปี้สิ ดอกป๊อปปี้ อ๋อ ค่ะ เจ้าของร้านยังคงไม่รู้ว่าฉันเป็นสมาชิกของครอบครัวโซโนเบะ วิธีที่เขาทำกับลูกจ้างนั้นยังแข็งทื่อเหมือนเดิม แต่การทำงานที่นี่ทำให้ฉันไม่คิดมากถึงเรื่องวุ่นๆของฉัน ฉันสงสัยว่าพี่ชายคิดยังไงกับงานพาร์ทไทม์ที่นี่ของฉันนะ หลังจากวันนั้นที่สวนสนุก ความสัมพันธ์ของฉันกับพี่ชายเริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างเมื่อวานเนี้ย เขาดูแลมือข้างขวาของฉัน และยังชมการเล่นเปียโนของฉันเลย ในที่สุดเราก็กลับมาดีกันอีกครั้ง โอเคมา อย่าบอกนะว่าจบฉาก โอเค อันนี้มันเดินมาคนเดียวแน่เลย หลังจากที่ทำงานเสร็จแล้ว มันยังคงสว่างอยู่ ตอนที่ฉันออกมาจากร้านดอกไม้ แม้ว่าก่อนหน้านี้มันจะมืดสนิทเหมือนกับในตอนนี้ ถ้ายังสว่างอยู่ฉันก็เดินกลับบ้านได้ แทนที่จะเดินไปรอรถบัสอย่างที่ฉันเคยทำ ฉันก็ตัดสินใจเดินกลับบ้าน แหม วันนี้ เกิดนึกคึกอะไรเดินกลับบ้านเองอะไรอย่างงี้ บางทีฉันควรจะบอกกับคุณโคบายาชิว่าฉันจะกลับสายสักหน่อย ฉันยืนอยู่ตรงนั้นและพยายามหยิบมือถือออกมาจากกระเป๋า เอ๊ะ ฉันเอามือถือไปวางไว้ที่ไหนนะ เมื่อฉันกำลังมองหาในกระเป๋าอยู่นั้น อยู่ๆก็มีรถคันหนึ่งมาหยุดอยู่ข้างหน้า เอ๊ะ อุ๊ย ช่วงที่ฉันพยายามเงยหน้าขึ้น ก็มีบางอย่างมาปิดปากฉันไว้ ฉันสู้กลับไม่ได้ ฉันถูกพาตัวขึ้นรถไปพร้อมๆกับผู้ชายสองคน ถูกลักพาตัว ถูกอุ้มแล้วมาดูกันสิ มาดูกันสิ ฉันถูกอุ้ม นี่แก ใส่หน้ากากหรือเปล่าเนี่ย รู้แล้วกำลังใส่อยู่นี่ไง เธอเห็นใช่ไหม มีคนสองคนอยู่ทั้งสองข้างของฉัน และฉันก็ได้ยินเสียงของอีกคนหนึ่งอยู่ด้านหน้า ฉันรู้ว่ารถคันนี้ขับไปอย่างเร็ว พวกแกกำลังทำอะไรน่ะ หุบปาก อยู่เงียบๆถ้าเธอไม่อยากเจ็บตัว ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย เพราะมีผ้าปิดตาอยู่ แต่ฉันก็กลัวเสียงนั้นมากเลยอะ เพราะอย่างนั้นฉันก็เลยพูดอะไรออกไปไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไม นี่แผนการโอเคใช่ไหม ก็เห็นอยู่นี่ มองทางที่แกขับไปซะมั่งฮะ ชายพวกนั้นต่างตะโกนใส่กันเอง ฉันรู้ได้ในขณะเดียวกันว่ารถคันนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนสักแห่ง และเรากำลังจะไปจากตรงที่ฉันยืนอยู่เมื่อกี้ ก็น่าจะรู้ตัวปะว่ารถมันเราถูกลักพาตัวมาแล้วอะไร ฉันควรจะทำยังไงดีอ่ะ ฉันควรจะโทรหาความช่วยเหลือจากพี่ชาย ฉันพยายามที่จะหามือถืออย่างเงียบในกระเป๋าของฉัน นี่ ฉันบอกว่าอย่าขยับไง ทันใดนั้นกระเป๋าของฉันก็ถูกเอาไป และฉันก็ถูกมัดมือไว้ด้วยอะไรบางอย่างที่เหมือนกับเชือก อยู่อย่างนี้จนกว่าเราจะถึง ฉันไม่สามารถที่จะเรียกขอความช่วยเหลือหรือแม้แต่ขยับได้ ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย โอ้เธอก็เป็นคนที่น่ารักเหมือนกันนี่ฮะ ตื่นเต้นเว้ยเฮ้ย ใช่ไหมสงสัยจังว่าถ้าเราจะได้รับอนุญาตให้จัดการกับเธอในแบบของจะเป็นยังไงจะเป็นยังไงกันนะ ทำไมมันถูกลักพาตัวมันต้องมีกลุ่มคนที่มาลักพาตัวเราแน่นอน ใช่แน่นอน นั่นเป็นเหตุผลที่เรารับงานนี้ไม่ใช่เหรอ นี่หยุดพูดมากกันได้แล้ว เอ๊ะนี่มันมากไปแล้วนะจนถึงตอนนี้ฉันแค่ร้อนใจเพราะฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ยังไงก็ตามรถก็เริ่มขับช้าลง ฉันเริ่มเข้าใจแล้วว่าสถานการณ์ของฉันมันอันตรายจริงๆจ้า แกน่าจะรู้ตัวตั้งแต่แกขึ้นรถแบบ ถูกเอาผ้าปิดปากอะไรถูกต่อยถูกอะไรก็แล้วแต่ขึ้นมาบนรถแล้วอะ <laughs> คือแบบมันควรจะรู้ตั้งแต่ตอนโดนลากขึ้นมาแล้วแหละ ฉันกำลังจะเป็นของคนพวกนี้ <laughs> ฉันกำลังจะถูกสวิงกิ้งตายแล้ว <laughs> ตัวฉันเริ่มสั่นจากความสิ้นหวังและความกลัว <laughs> เธอตัวสั่นว่ะ สั่นก็เป็นเรื่องปกตินี่ แต่ไม่ต้องห่วงนะพวกเราไม่ฆ่าเธอหรอก ถึงแม้ว่าพวกเราจะมีความสุขกับตัวเองมากไปหน่อยนะ <laughs> เสียงหัวเราะหยาบคายนั้นโจมตีฉัน เพราะฉันพยายามจะควบคุมอาการตัวสั่นของฉัน ขณะที่ฉันทนกับความอัปยศอดสูนี้ รถคันนี้ก็เปลี่ยนการเคลื่อนที่ มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปมา เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นมีคนยิงเหรอ <laughs> ฉันกำลังขึ้นไปบนเขาอย่างนั้นเหรอ อ๋อ คือแบบนั่น รถมันวนไปวนมาบนภูเขา มันจะเกิดขึ้นกับฉันบนเขา <laughs> แหมเป็นทำเลที่ดีนะคะ ที่จะเกิดฉากโรแมนติกอ่ะ แม้ว่าจะเป็นพวกกับพวกโจรก็ตามอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ฉากบนเขา ขณะที่ฉันสั่นด้วยความกลัว ฉันก็สังเกตถึงบางอย่าง มันก็น่าจะประมาณ10 นาทีแล้วนะตั้งแต่ที่ฉันมา ถ้าคิดถึงระยะทางจากร้านดอกไม้ เขาที่ฉันกำลังจะขึ้นไปตอนนี้ ฮะ จากเวลาที่ถูกลักพาตัวมา เมื่อฉันเริ่มได้เบาะแสอะไรบางอย่าง ฉันก็เกือบจะพูดออกไปโดยไม่ได้คิด ครอบครัวของคุณคานะมีคฤหาสน์หลังหนึ่งอยู่บนเขานี้
คานะแน่นอนจ้างมา
ฉันจำได้ว่าคุณคานะพูดถึงที่นี่อย่างภาคภูมิใจ เมื่อตอนนั้นและอยู่ๆมันก็ทำให้ฉันกลัวขึ้นมา ดูเหมือนว่าคนพวกนี้จะถูกใครสักคนจ้าง
โอ้โห แกน่าจะรู้ตั้งนานแล้วนะ โง่มาก อยู่ในตระกูลครอบครัวโซนาเบะได้ไง
เป็นไปได้ไหมว่า
นั่นไงคานะพูดอะไรสักอย่าง
เมื่อวานนี้คุณคานะเห็นเราออกมาจากห้องคอนเสิร์ตโดยที่ไม่ได้พูดอะไรเลย ฉันคิดว่าสีหน้าของเธอที่ฉันเห็นแค่ครู่หนึ่งเท่านั้นมันช่างเยือกเย็นเหลือเกิน
เริ่มจับพิรุธได้แล้ว
ความเจ็บปวดที่มือขวาของฉันและสถานการณ์ในตอนนี้ ทั้งหมดนี่เป็นฝีมือของคุณคานะหรือเปล่านะ เมื่อตอนที่ฉันคิดว่านั่นเป็นไปไม่ได้ ความคิดมันก็เข้ามาโยงกับว่ามันเป็นไปได้ เมื่อมันรู้สึกว่าฉันถูกบีบความรู้สึกที่มีทั้งหมด หน้าของพี่ชายของฉันก็ผุดขึ้นมาในหัว โอนิจัง ช่วยด้วย เมื่อฉันเรียกหาเขาอยู่ในใจ ฉันก็รู้สึกเหมือนกับได้ยินเสียงหวอดังมาจากข้างหลัง
วอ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 ตำรวจรถตำรวจอะเกิดอะไรขึ้น มาเฮ้อรถสายตรวจงั้นเหรอ น่าจะเป็นเรื่องคาดเข็มขัดหรือไม่ก็ขับรถเร็วอ่ะ นี่ขับช้าๆลงหน่อยดิ เออ
นั่นมันแค่การตรวจปกติของตำรวจงั้นเหรอ
นี่มันมาใกล้มากแล้วอ่ะ มันมาทางเราอ่ะ แกบอกว่าไม่มีใครเห็นแกไม่ใช่เหรอวะฮะ อะไรวะเนี่ย อย่าตื่นตัวสิเว้ย ไม่มีทางที่เราจะถูกเจอไวขนาดนี้หรอกว่ะ ยังไงก็ถึงนี้เถอะ
เสียงหวอเพิ่มขึ้นทีละคัน แล้วก็ดังขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
รถมินิแวนคันนั้นหยุดเดี๋ยวนี้นะ
เห็นได้ชัดว่าเข้ามาหารถคันนี้แล้วบอกให้หยุด จากนั้นฉันรู้สึกว่าความเร็วของรถลดลง
ไอ้โง่ไอ้แกจะหยุดรถทำไมฮะ มันไม่มีทางหรอกเราโดนดักขังข้างหน้าแล้วเว้ย อะไรวะเนี่ย
พอรถหยุดประตูรถก็เปิดออกทันทีกับเสียงที่ดุดันเสียงหนึ่ง เสียงหวอและเสียงโกรธผสมปนเปกัน และที่ฉันทำได้ทั้งหมดก็แค่ก้ม เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อีกสักพักเมื่อฉันคิดว่าใครบางคนมาจับไหล่ฉันไว้ ผ้าที่ปิดหน้าไว้ก็เปิดออกหยุดนะ
ปักกี้ เสียงใครวะหรือละ เสียงกำลังคิดก่อนว่าเสียงอะไรถ้าเป็นเสียงเคสเกะก็จะได้ทำเสียงเคสเกะเอาเป็นเคสเกะไปก่อนนะ ปักกี้ เธอเป็นอะไรไหม
เอ๊ะ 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 พอมองกลับไปช้าๆ
พี่ชายจริงด้วย เมื่อกี้ไม่รู้ว่าเสียงใคร
ฉันก็เห็นพี่ชายของฉันกำลังมองฉันจริงจัง พี่ชายคะ
ปักกี้ เธอไม่ได้บาดเจ็บใช่ไหม พวกมันไม่ได้ทำอะไรเธอใช่ไหม
พี่ชาย พี่มาช่วยฉันเหรอคะ
ใช่สิ ฉันมาช่วยเธอแล้ว ทุกอย่างจะโอเค
พี่ชาย ฉันกลัวค่ะ ด้วยความโล่งอกจากความกลัว ฉันร้องไห้สะอื้นเหมือนเด็กๆ พี่ชายของฉันโอบฉันไว้ด้วยแขนของเขาและพูดซ้ำๆว่าไม่เป็นไรแล้วนะ
นะพระเอกจ้ามาช่วยนะจ๊ะ <laughs> โอเคไหม
เมื่อฉันสงบลง ฉันก็เห็นภาพที่น่าตื่นเต้นจากในรถของตำรวจสายตรวจ
อยากดื่มอะไรไหม
ไม่เป็นไรค่ะ แต่ทำไมฉันมาอยู่ที่นี่
ชายพวกนั้นกำลังรอการสืบสวนที่เข้มงวดเนี่ย เราจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ค่ะ
หรือว่าเธอกินข้าวกลางวันแล้วงั้นเหรอ
เออ ฉันควรจะพูดถึงคุณคานะไหมนะ
คฤหาสน์ของคุณคานะอยู่ที่ฉันจะพูดตอนที่ฉันสงบลงแล้วไม่มีอะไรค่ะ ฉันจะพูดตอนที่ฉันสงบลงแล้ว แล้วตอนนี้คือยังไม่สงบลงใช่ปะ เอาไงดี เอาสองแล้วกัน
ฉันไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะพูดถึงคุณคานะได้ ถ้าฉันพูดผิดมันจะเป็นปัญหาให้กับเธอ ฉันจะพูดตอนที่ฉันสงบลงกว่านี้นะคะ
โอเค
พี่คิดว่าไงคะพี่ชาย
พี่จะบังคับพาตัวผู้หญิงสักคนไปนะ ฮะ ยังไงวะ พอเถอะ เลิกพูดถึงเรื่องนั้น
พี่ชายดูเป็นห่วงฉันไม่ได้พูดอะไรต่อ แต่พี่รู้ได้ยังไงคะว่าฉันถูกบังคับขึ้นรถคันนี้
ก็เพราะว่าเธอลืมอะไรบางอย่างนะสิ
ลืมอะไรเหรอคะ
เธอลืมมือถือของเธอไว้ที่ร้านดอกไม้ไง เจ้าของเขาก็ตามเธอมาทันที เขาเห็นเธอถูกลักพาตัวมานะ
เจ้าของร้าน งั้นถ้าฉันไม่ได้ลืมมือถือไว้
ใช่ ฉันไม่อยากแม้แต่จะคิดถึงเรื่องนั้น เจ้าของร้านของเธอน่ะเขารายงานเรื่องนี้กับตำรวจแค่ครั้งเดียว จากนั้นตำรวจก็ติดต่อมาที่ครอบครัวโซโนเบะทันที เป็นเพราะว่าเจ้าของร้านของเธอจำยี่ห้อรถและเลขทะเบียนและสีรถได้ จำได้ทุกอย่างเลย <laughs> โอ้แม่นว่ะ มันก็เลยค่อนข้างหาตัวเธอนะ
พี่พูดว่าฉันเหรอคะ
หลังจากที่พวกเขาติดต่อฉันมาได้อะฉันก็ขับไปที่นั่นแหละ โอ้โห เฮลิคอปเตอร์จ้า
พี่ชายของฉันชี้ไปที่เฮลิคอปเตอร์ที่มีคำว่าโจนส์เขียนอยู่ พี่หาฉันเจอเหรอคะพี่ จากบนฟ้าเหรอคะ
โอ้โห เท่ระเบิดจ้า ใช่ <laughs> เท่มากเลยฮะ พูดตามตรงเลยนะ เฮลิคอปเตอร์นั่นน่ะเป็นภาระ แต่ฉันก็ดีใจที่ไม่ได้ขายมันไป พูดง่ายนะคนรวย
พี่ชายของฉันพูดและยิ้ม พี่ชายคะ พี่ทำแบบนี้เพื่อฉัน
นี่ ไม่ต้องร้องไห้ได้แล้ว โอเคไหม
น้ำใจของพี่ชายที่มีให้กับฉันมันทำให้ฉันมีความรู้สึก จนความเจ็บอะไรนะ จนเกือบจะเจ็บ น้ำตาก็เลยเริ่มไหลอีกครั้ง
มันทำไมมันถึงเจ็บวะ
พี่ชายของฉันอยู่ข้างๆฉันตลอดเวลาด้วยสีหน้าที่เป็นทุกข์
อ่ะ จบแล้วเหรอ โอเค ตัวอย่างตอนต่อไป ชูตะ บอดี้การ์ดของแบ็กกี้อะดูเหมือนจะเป็นคนที่มีฝีมือจริงๆนะ ใครว่าบอดี้การ์ดเรามีบอดี้การ์ดด้วยเหรอ หรือว่าหลังจากตอนนี้จะมีบอดี้การ์ดวะสงสัย นี่มันไม่มากเกินไปหน่อยเหรอ กับการแค่มาเดทเนี่ย เพราะว่าฉันอยู่นี่ไง ก็ไม่จำเป็นต้องมีบอดี้การ์ดไม่ใช่เหรอ โอเค ถ้าเป็นอย่างนั้น ฉันจะเปลี่ยนเกียร์สูงสุดแล้วก็ขับหนีไปเลยไง <laughs> ฮ่า ฉันจะเพิ่งคิดอะไรดีๆออกอ่ะ
ความคิดที่ชูตะคิดได้นะ
<laughs> เราจะได้เจอชูตะในรอบหน้านะ นี่เรายังคบกับมันอยู่อีกเหรอวะ นี่คือแบบเห็นอะไรแต่ละอย่างของมันนี่คือแบบ <laughs> ฉันไม่จะคบกับมันต่อแล้ว แต่ก็เหอะนะ ในเมื่อเราคบกับมันต่อก็มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไปใน part หน้า โอเคสำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดี